สวัสดีครับเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเจอกันกับพี่นุนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับเด็กๆสาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จักรารายการรวีเด็กผู้จักรที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของเด็กๆให้ความเข้าใจ ในการเรียนรู้พระคำเรียนรู้บทเรียนที่ครูตุ๊กตาได้สอนในชั้นรวีเด็กขอพระเจ้าอวยพรเด็กทุกคนให้ผู้จักรมีสติปัญญาในการเรียนรู้ผู้จักรเข้าใจเรื่องราวของพระองค์มากขึ้นผู้จักรเราอธิษฐานขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับเด็กๆก่อนที่เราจะ ฟังบทเรียนจากครูตุ๊กตานะครับเราฟังเพลงจากพี่ๆนะครับกันก่อนนะครับพี่ๆร้องเพลงเพราะมากนะครับเราไปฟังเพลงด้วยกันเลยครับ
One one two go ไปพระเยซูชนะ
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะพระยามา
พระเยซู
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะ พระเยซูชนะพระยามา
พระเยซูชนะ
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะ
Amen
พระเยซูชนะพระยามา
ฮาเลลูยา
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะ พระเยซูชนะพระยามา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพระยามา
พระเยซู
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพระยามา
สรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามของพระเจ้า สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามของพระเจ้า
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระเจ้า
สรรเสริญ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระเจ้า
อีกครั้งหนึ่งพระเยซูชนะ
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะ
Amen
พระเยซูชนะ
ยกธงชัยยกมือขึ้นถวายแด่พระเจ้า
พระเยซูชนะ
สรรเสริญพระองค์
พระเยซูชนะ พระเยซูชนะ พยามาร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพยามาร ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพยามาร
ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเด็กๆคะเราได้มาคุยกันถึงเรื่อง มารคือใครใช่ไหมคะ แต่ทีเด็กๆได้ได้คำอธิษฐานจาก พี่ๆแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะครูจะมาพูดต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว แต่ ใช้ หัวข้อยังไงดีเนาะอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าอะไรนะ มารคือใครใช่ไหมอ่างั้นอาทิตย์นี้ มารโง่ หรือฉลาด อ่า เอางี้ดีกว่า นะอาทิตย์นี้ใช้ชื่อว่ามารโง่ หรือฉลาดนะคะ พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ นะคะแล้วก็เป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์นะคะพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้เด็กๆว่าพระเจ้า นะคะ เป็นผู้ที่มีสติปัญญา สุดยอดเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็รู้ว่า มีคนหนึ่งอิจฉา ว่าเห็นพระเจ้าทำอะไรก็ดีงามสุดยอดนะคะอัศจรรย์ โลกที่ถูกสร้างนี่ก็อัศจรรย์มากแล้วใช่ไหมคะ ด้วยเด็กๆรู้ไหมว่าแม้กระทั่งมนุษย์เนี่ยยังอัศจรรย์เลยเด็กๆเห็นไหมคะว่ามนุษย์แต่ละคนน่ะในโลกนี้ นะคะกี่ล้านคนกี่สิบล้านคนกี่ร้อยล้านคน นะคะกี่พันล้านคนและแต่ละคนหน้าเหมือนกันที่ไหนอะ แต่ละคนเนี่ยหน้าก็ไม่เหมือนนะเวลาไปทำบัตรประชาชนเขาให้ปั๊มลายมือทำไมละปั๊มลายมือเพราะแต่ละคนลายมือไม่เหมือน นะฮะเวลาเขาสแกนนะเขาก็ส่องตานะ นะฮะไม่มีใครตาตาเหมือนกันเลยอะ ครูก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าครูดูตาแต่ละคนนะ นะคะถ้าปิดหน้าหมดเลยโผล่แต่ลูกตาลงมาที่ช่องนะ ให้ครูดูนะครูเห็นลูกตาครูยังเดาออกเลยนะคะว่าคนไหนพี่นุคนไหนพี่โก้คนไหนพี่ฟิล์มคนไหนพี่แอนนะคะแค่เห็นลูกตาครูก็เดาออกนี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าจริงๆเด็กๆนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะเทียบ พระสติปัญญาของพระเจ้าได้เด็กๆคะ แต่มีคนคิดนะคะที่อยากจะเทียบกับพระเจ้า เด็กๆคิดดูนะว่าคนที่คิดจะเทียบกับพระเจ้าเนี่ย โง่ หรือฉลาด นะคะ มารนะคะคิดจะเทียบกับพระเจ้าและจะต่อสู้กับพระเจ้าและมันคิดในใจว่าสักวันหนึ่งนะมันจะเทียบกับพระเจ้าได้นะคะ แต่ ความจริงก็คือ สักวันมันจะถูกลงโทษนะคะแล้วก็ถูกพระเจ้านะจับโยนลงไปในบึงไฟนะคะที่บึงนั้นนะใหญ่มากเลยเด็กๆนะคะและไฟก็ลุก ชั่วกับชั่วกันเป็นไฟที่ไม่มีวันดับนะคะไม่เหมือนไฟในเตาถ่านที่ที่เด็กๆเห็นนะ ไม่เหมือนกับไฟ ที่เอามาย่างบาร์บีคิวนะ นะ นะคะเป็นไฟ ที่ไม่มีวันดับเราเรียกว่าอะไรทราบไหมคะเด็กๆเราเรียกว่าไฟนรก มันอยู่ในนรกนั่นเองนะคะพระเจ้าสร้างสวรรค์แล้ว และพระเจ้าก็สร้างนรกด้วย พระเจ้าสร้างนรกเอาไว้เป็นที่สำหรับลงโทษ คนที่ ต่อสู้กับ พระเจ้านะคะก็คือ หัวหน้ามารกับสมุนมันนั่นเองนะคะ พญามารมันต่อสู้พระเจ้ายังไงเด็กทราบไหมคะ นะคะเอาดาบแกว่งไปแกว่งมาหรอหรือว่า เอาปืนยิง ไม่ใช่นะคะ มันจะแกล้งให้พระเจ้าเจ็บใจนะคะ มันจะทำลายสิ่งที่พระเจ้ารักนะคะ พระเจ้ารักอะไร มันก็จะ ทำลายอันนั้นพระเจ้าสร้างอะไรมันก็จะทำลายอันนั้นนะคะ พระเจ้าสร้างโลกให้สวยงามนะคะมันก็จะทำให้โลกเนี่ยพินาศยับเยินนะคะ พระเจ้าสร้างภูเขาให้สวยมันก็จะทำลายภูเขาให้ พินาศไปเลย พระเจ้าสร้างดอกไม้สวยๆนะคะและที่สุดนะ พระเจ้าสร้างมนุษย์นะคะและพระเจ้าก็ตั้งใจให้มนุษย์เนี่ยน่ารักนะคะ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เชื่อฟังพระเจ้าแต่มารนะคะมายุแย่ นะคะทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่ชั่วร้ายมนุษย์เนี่ยจากเชื่อฟังกลายเป็นไม่เชื่อฟัง มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ที่ดื้อมนุษย์ที่ใจดีก็กลายเป็นมนุษย์ที่ใจร้ายชอบทะเลาะกันชอบตีกันนะคะชอบอ่าชอบแย่งชิงกันอิจฉากันนี่คืองานของมารนะคะมารมาลักฆ่าทำลายนะคะอย่างในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะเด็กๆในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ บอกว่า คำมารมานะคะเพื่อขโมยนะคะ ขโมย นะคะ มารมาเพื่อลักขโมย ฆ่าและทำลาย แต่ พระเจ้า มาเพื่อ ให้เขา นะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวพี่นุจะมาอ่านในพระวจนะตอนนี้ให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ
ขโมยนั้น ย่อมมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตนิรันดร์และ จะได้ครบบริบูรณ์ ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ อาเมน
โอเคนะคะ วันนี้บทเรียนสำหรับเด็กๆนะคะ บทเรียนง่ายๆสั้นๆสักวันหนึ่งผู้ที่ต่อสู้กับพระเจ้า จะตกลงไปในบึงไฟนรก ชั่วกับชั่วกัน โอเคนะคะ นะคะ จำไว้นะคะ ผู้ที่ต่อสู้พระเจ้าจะลงไปในบึงไฟนรกชั่วกับชั่วกัน โอเคนะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย
ชอบกดไลค์ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพี่จักรด้วยนะคะ กดเลยพระเจ้าพรค่ะ บ๊ายบาย